พี อาร์ พาเที่ยว พามาแช่ออนเซ็นระนอง บ่อน้ำร้อน รักษาวาริน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด ไลน์ ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
บ่อน้ำร้อนรักษวารินอยู่บริเวณสวนสาธารณะรักษวารินเขตเทศบาลเมืองระนอง ที่มาของชื่อรักษวารินได้รับนามพระราชทานจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี น้ำแร่ร้อนนี้มีคุณสมบัติที่ดีในการรักษาโรค เพราะแร่ธาตุที่มีคุณประโยชน์ช่วยรักษาโรคเกี่ยวกับกระดูกอัมพฤกษ์อัมพาตที่นี่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีอยู่สามบ่อ คือบ่อพ่อบ่อแม่และบ่อลูกสาว ทั้งสามบ่อมีอุณหภูมิสูงประมาณหกสิบห้าองศา เป็นบ่อน้ำแร่ร้อนแหล่งเดียวในประเทศไทยที่ไม่มีสารกำมะถันเจือปนอยู่เลย ทำให้ไม่มีกลิ่นเหม็นแบบไข่เน่าอยู่ด้วย แช่กันได้อย่างสบายใจ นอกจากนี้ยังถือเป็นน้ำบริสุทธิ์จึงเป็นแหล่งหนึ่งที่นำไปผ่านพิธีพุทธาภิเษกในพิธีการสำคัญต่างๆด้วย ปัจจุบันทางจังหวัดมีการสร้างบ่อแช่น้ำร้อนเพื่อให้บริการแก่ประชาชน โดยต่อท่อเพื่อนำน้ำแร่ร้อนจากบ่อหลักทั้งสามบ่อมายังบ่อแช่น้ำร้อนที่สร้างขึ้นใหม่และผสมกับน้ำอุณหภูมิปกติเพื่อปรับลดความร้อนของน้ำลงให้เหลือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศา บ่อแช่เท้าเปิดให้บริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย บ่อแช่ตัวต้องเสียค่าบริการคนละ สี่สิบ บาท และยังมีศาลาโยคะร้อน เป็นลานปูนซีเมนต์มีหลังคาสูงโปร่ง ประชาชนสามารถเข้าไปนั่งหรือนอนในศาลาโยคะร้อน เพื่อรับไอร้อนจากถังน้ำแร่ซึ่งติดตั้งอยู่ใต้พื้นซีเมนต์ ซึ่งในส่วนนี้ก็ให้บริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นกัน บริเวณสวนรักษวารินมีพื้นที่ด้านหนึ่งติดกับคลองหาดส้มแป้น ซึ่งเป็นลำธารธรรมชาติที่ไหลมาจากบนภูเขา ช่วงฤดูร้อนน้ำในลำธารจะสูงประมาณเข่า และมีโขดหินตลอดแนวลำธาร นักท่องเที่ยวนิยมมานั่งเล่นและลงเล่นน้ำ ที่นี่เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครได้มาเที่ยวระนอง อย่าลืมมาแช่ออนเซ็นธรรมชาติคลายความเมื่อยล้านะคะ รับรองว่านอนหลับสบายแน่นอนค่ะ และถ้าชอบช่องของเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ วี ที และ ไอ ที Phone แบรนด์ เอ ที คอม สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ ไอ พี โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์